อาสบายดีเนาะมาพบกับช่องบาเบนินดีมมาเนี่กับผมมียังไลน์มาเนี่มากินมูกระทะกับน่องซาวและะ้วก็เนี่สุธีหา้าของเฮานะกินนี่เนื่องในโอกาสวันปีใหม่หรือว่าวันสงการของไทยหลายลาวฮะเนาะนี่กำลังสีลงมือมาเดอ้อมาเดอ้อหมูคูเด้อพะยะกัเดอ้อ บริกรับบ้าน,นกงกอกสองกรารากันอยู่ก่อนนี่แหละกรุงเทพกรุงไทยห้องเซาห้องน,น้อยนี่แหละบริรูมขีดพิ่งเนาะก็ร้บมือเนี่ยก็เลยเป็นมือพรริเศษจังหน่อยเอาไปขวดเอาไปะะนะจก็เลยอ <c oughs> เอาลุงถ่ายทำช่อง YouTube บาเบนินดีเนาะอย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกดใหก้กำลังใจกันให้ก็มีกินเล็กหน่อยก็มีเบียร์ตามภาษาเนาะเส็ยนยังนะอ่ะไปตุ่มเลยนะนั่นใส่ทั้งไม่ในระหว่างรอเท้ไฟก็คือจักเป็นอะไรไฟกันนี่แหละโอ้ระทะ เสียหัวมึงเลยมันมมน,นี่ขี้นมนกถ้าออามามาคอยหวานนี่เอาหมอนี้ไปใส่นี่ไม่ได้เบนอนน่รไม่ใช่เออเราคือไปลวกนั่นน่ะนะนาะ <c ười> กินกันสามีแหละสามคนไอ้เวน้องกับเมียายูี่นได้เล่น,ลนี่ไม่ได้นีนมกก่มอกีตวตวจะได้ไ่อหมเอาพักชิลลา่าอันนี้แมะเบียนยาดี่พดแมันมมกมักยางไดเนะมาเดิอมาเดิอมาเดิอพี่น้องเด้อเอลงเล็กหน่อย อัปเดตช่องเนาะในวันในวันปีใหม่ไทยแหละเรายิบเล็กหน่อยเนาะแก้วเบียร์เออขบไ้เอ่ยื่อเนาะขบได้เล็นน้ำเด็ดในได้ล่ะปึงนูนี่ไปอยู่กับสามคน น่ะเมเริันมัน่อยวหะเน่ามัอยะเดี๋ยวประเทน้ำซุปด้วยใส่แล้วแต่ส่าโอ้หมูกระทะกันอะรอก่อนนะหมูกระทะเริ่มเป็นวัดนะวะเป็นโควิดปนอู แ่ัไงไหหมอมันทัน้งรสซุปกินิลนะเป็นอะไรอ,อันนี้จะเป็นนังเอ,งอ,งงงอกซ่องเขาเนาะเมียขับพระเจ้าเองสอนทวันสาวดงนองไม้พี่แวพี่ปนังกำลังสีลงมือเด้อพี่นอ้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยกในกัวนั้นหนามยอดนะกระสีบุเรวัง่ายไรเนาะวังแบบว่าไทยโมกูเบุญนี่สอิอันนี้สาวโสดสาวโสดโส,สดแต่บ่าสดลูกซองผังไลหน่อยนึงสาวโสดแต่บ่าสดลูกซองหนะ่อยเนาะ โชว์สบายโชว์ิดานใช่หล่ะทานกูบังเอิญกับเบิร์ดพอดีใช่ก็ทานอันที่เอาซื้อมาช่วงละจิบซาบาที่ไรนี่อุ้เส้นอะลาเส้อ่ะลุงมะเอออุ้เส้นกับบดผักไสบานอ้าวใส่ลงไหนหนึงก็ได้โทรศัพท์มึงไปจังเงี้ยกดเข่าเบิรงช่องกูเนี่ยเพิ่มยอดใน โทรศัพท์ตัวทำยอดมัดเสือตายโทรศัพท์ะไรโทรศัพท์เก่ามีมาในห้องรมีนะแต่มันเก่าอะไรนอนเออมาเอามามาให้ไ่ะเด้อข่าวบนในชั้นรรส่งเลยนะพะวันโอ้ยจะขึงไปในเซดิกินเด้หมกูกระทะ ในระหว่างรอเนาะรอแล้วรอเดี๋ยวพเสิจจบคลิปซัมี้ก่อนนะพี่น้องเนาะอขอบใจที่รับชมเด้อคลิปนี้กับโบม,มี่ยังไลา์แค่ถ่ายเบิ่งว่าวันปีใหม่หรือว่าวันสงการเนาะโอเคขอบใจที่รับชมสีบรนั่นไลา์นะสักหารทีหกนาทีพอดีงามซันี้ก่อนนะพี่น้องเนาะขอบใจที่รับชมเด้อขอบใจที่กดติดตามกด ช่องบาเบนินดี้เนาะนี่เฮ็ดเพื่อความสนุกสนานถ่ายมูในคุยห็นในหับในชมนำกันเนาะเราเขาปากคำว่าสิไลด์นจัหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอเคขอปิดคลิปซะนี้ก่อนนี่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 กำลังลงมือเนาะเสียบไล้เสียบไลายว่ัสดีว่ะอ่าโอเคบายบายเนาะบบาายยโอเคบายบายเออเลิฟเลิบสบายดีปีใหม่ปีสุขสนเด้อปีใหม่นี่ก็ ทรงพระสวีทก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข,แข็งแงข็แรงเนาะหมวยเจ็บหมวยไข่คมได้ก็อย่าให้มีเนาะอย่าอย่าให้มีเลยอ้ยูดีมีแห้งโอเคบายบายขอสุขภาพแข็งแกรงแข็งแรงปีใหม่ก็เจอแต่สิ่งใหมๆ่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะข้าพเจ้าเองก็คือกันเนี่ยสำวยพอเนีตัวเองเนาะพีไปไป่น้องบายบายไปละ